เออคือว่าฉันชื่อโทนี่โทนี่ช็อปเปอร์ฉันชอบสายไหมแต่ชอบมากกว่า ในตัวอย่างวันพีซซีซั่นสองใน live action นั้น มีการปรากฏตัวของหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มหมวกฟาง นั่นก็คือโทนี่โทนี่ช็อปเปอร์นั่นเอง แต่ก็ทำเอาแฟนๆวันพีซเสียงแตกออกไป บ้างก็ว่าทำไมน้องดูสกปรกจังเลย ดูเก่าๆยังไงก็ไม่รู้ บางคนก็บอกว่ามันผอมจังเลยเนี่ย มันกวางอดอาหารหรือเปล่าทำไมมันดูจ่อยอย่างเงี้ยเนี่ย มันจ่อยจริงๆ บางคนก็บอกว่าอืมน่าเกลียด ตัวอะไรเนี่ย บางคนก็บอกว่าน่าเกลียดที่ไหน น่ารักจะตายไป อยากกอดอยากหอม อุ้ยแค่เห็นก็ตกหลุมรักแล้ว
อ๋อแต่จะว่าไปพี่ และพี่คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับช็อปเปอร์เวอร์ชัน live action ล่ะครับฮะ
เอ้ย ฉันพูดได้คำเดียวเลยก็คือ ผิดหวัง โคตรของโคตรผิดหวังเลยอะแม่งเอ้ย อุตส่าห์รอลุ้นว่าจะเป็นเดเวย์จอห์นสันหรือเดอะร็อกมาเล่นซะอีก
ใช่เลยอุตส่าห์รอลุ้นว่าจะเป็นเดอะร็อกมาเล่นเฮ้อะไรเนี่ยของพี่อะไรของพี่เนี่ย
เอาล่ะ เรามาหาคำตอบกันดีกว่า ว่าทำไมช็อปเปอร์ใน live action นั้นถึงดูผอมดูจ่อยจังเลยทำไมถึงดูสกปรกอะไรอย่างนี้ ก็เพราะว่าช็อปเปอร์นั้นเสพหนักเกินไปเลยทำให้เขาฟีบผอมอย่างนี้โอ้ไม่ใช่ ก็คงจะเป็นเพราะว่าช็อปเปอร์นั้นอยู่ในประเทศที่กษัตริย์ปกครองด้วยความชั่วร้าย อาหารก็ขาดแคลน ก็เลยทำให้ฟีบผอมไปบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนทำไมถึงสกปรกเออ ก็อย่างว่าแหละช็อปเปอร์จะไปหาเอ่อพวกกวาง กวางก็ไม่ต้อนรับ ก็โดนไล่ขวิดไล่ทำร้ายมา ไปหามนุษย์ มนุษย์ก็ไล่ทำร้ายอีก คิดว่าเป็นตัวประหลาด เป็นสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้หนีแบบทุลักทุเล ก็เลยทำให้เอ่อสภาพซอมซ่อดูสกปรกดูเก่าๆอะไรอย่างงี้ อืม ก็คงจะเป็นอย่างนี้ ส่วนเออเหตุผลที่สกปรกอีกก็เพราะว่าอยู่ในประเทศหนาว อาบน้ำก็อาบไม่ค่อยได้ หนาว น้ำก็ไม่ค่อยมี ก็เลยสกปรกหน่อยอะไรอย่างนี้ เผื่อมีคนสงสัยสำหรับพี่แล้วช็อปเปอร์ผอมไหมสำหรับพี่มันจ่อยจริงไหมพี่สำหรับผมเลยคิดว่าช็อปเปอร์ไม่ได้ผอมเออไม่ได้ผอมขนาดนั้นไม่ได้ผอมแบบ
ฉันคือช็อปเปอร์
อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ผอมถึงขั้นขนาดนั้นสำหรับผมก็คืออ่าน่ารักเออน่ากอดน่าทะนุถนอมช็อปเปอร์น่ารักน่ารักกอดหน่อยอะไรอย่างนี้ส่วนใครที่ผิดหวังว่าทำไมเดอะร็อกไม่มาแสดงเป็นช็อปเปอร์ผิดหวังจังเลยอุ้ยเศร้า ทุกคนไม่ต้องผิดหวังไป เพราะว่าช็อปเปอร์ร่าง Heavy Point นั้นเดอะร็อกจะมาทำการเป็นคนแสดงนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่ผมก็มีแอบคิดอยู่นะ ว่าเออ แต่ช็อปเปอร์ซีซั่นสองนี่มึงคงไม่ได้เอาเด็กมาสวมเป็นเขากวางหรือหูกวางแล้วเอามาเล่นเป็นช็อปเปอร์นะ แต่เห็นในตัวอย่างแบบนี้ก็เออสบายใจ คิดว่าจะเอาเด็กมาสวมชุดซะอีก <laughs> และตอนที่ผมนั่งทำคลิปนี่อยู่ ผมก็เกิดความคิดที่รู้สึกเออบัดสีบัดเถลิงขึ้นมา ว่าถ้าช็อปเปอร์เวอร์ชันคนแสดงนี้ทำภาคเออฤดูนี้ฉันกับกวางเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> อืมมันเชียว <laughs> โรบิน โรบิน โรบินช่วยฉันที เข้าสู่ช่วงพูดคุยท้ายคลิป โดยที่ผมจะสุ่มคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วมาตอบกัน <coughs> และผมจะให้เหล่าเฟซบอยของผมเป็นคนอ่านนะครับ
อ่ะคือว่าคำถามแรกโลกเรามีสองคางคางแหลมและคางตูด คางแหลมก็คือซงจินอูส่วนคางตูดก็คือลุงเอแฮะไม่ใช่เอาล่ะคอมเมนต์ต่อไป
คนที่ใช้ชีวิตมาระยะหนึ่งจะเข้าใจฟรีเรน แต่คนที่ผมเถียงและทะเลาะด้วยในเรื่องอนิเมะแห่งปีนั้น เป็นผู้ชายในเฟซน่าจะวัยทำงานมีลูกมีครอบครัว และบอกว่าไอ้พวกที่ชอบฟรีเรนน่ะก็อีแค่พวกเด็กกระโปกเบียวปรัชญาโง่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อก็อย่างว่านั่นแหละ อายุตัวกับอายุสมองมันไม่เท่ากันนะนะเอาละครับคอมเมนต์ต่อไป
เมมันย่อยง่ายขนาดที่ว่ากินปุ๊บขี้ปั๊บเลยก็ตามนั้นแหละครับก็อย่างว่า Solo Leveling ดูปุ๊บย่อยปั๊บเลยไม่มีอะไรซับซ้อนมากพระเอกเทพสุกันสุกันสุกันตามนั้นแหละ
นี่ฉันพูดอะไรไปบ้างเนี่ยและคุณกาย G369 ก็ตอบว่าเออจามะนาวอ่าก็อย่างว่านั่นแหละเขาคนนี้คือคนที่ถูกคุณกาย G369 เชิญมาในรายการเขาเป็นนักวิจารณ์อนิเมะชื่อดังด้วยนะไปดูได้เลยนะเนี่ยที่คลิปก่อนหน้านี้อนิเมะกากแห่งปีผู้หนุ่มคางแหลม <laughs> เอาละครับคอมเมนต์ต่อไป
อ่ะคือว่าจากคุณโกสไรเดอร์ผู้ติดตามใหม่ครับพี่กายสุดหล่อที่สุดในโลกเลยว้าเขินเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะกาย G369 น่ะหล่อที่สุดในโลกแล้วว่าไหมทุกคน
อุ้ยใช่แล้วใช่แล้ว
เออใช่ใช่
ไม่มีใครในโลกนี้หล่อเท่ากาย G สามหกเก้า
ใช่แล้วล่ะกาย G สามหกเก้าขนาดหกเก้าด้วย ว้าวใช่แล้วล่ะเขาของใหญ่มากเลยล่ะฉันเคยเห็นด้วยล่ะ
อุ้ยตายใช่แล้วล่ะวันนั้นฉันก็เห็นเหมือนกันใหญ่มากเลยล่ะหกเก้าจริงๆนะ